กว่าอายุน้อยกว่าหรืออะไรเหมือนแม่เห็นไหมแม่ทำผิดเงี้ยแม่ก็ไปขอโทษนะคือน้องแหม่มเงี้ยถ้าน้องแหม่มเงี้ยถูกใช่ไหมพี่นีก็ต้องขอโทษนะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอายุมากกูแก่วิชาแก่แดดแก่อะไรแล้วจะไม่ขอโทษต้องให้น้องมาขอโทษมันไม่ใช่สมมติว่าอันนี้คือสมมตินะคือทุกอย่างอ่ะ มันสามารถแบบ แล้วเขาก็ พร้อมน้อมรับที่จะให้อภัยด้วยประสาทโดนะ คือถ้าคนไม่มีตรงจิตเนี้ยไม่สำนึกไม่รู้จักขอโทษไม่รู้จัก แล้วก็ไม่รู้จักปรับปรุงไม่รู้จักให้อภัยมันก็จะอยู่แบบนั้นน่ะมันจะไม่ ก้าวออกจากวง ค่ะ วงความทุกข์ของเจ้าของหรอกเชื่อข่อยเออสวยครับจ้าประสานนะคะเนาะ ตัวเล็กสันนะคะเหมือนนั่งริมชายหาดเลยค่ะพี่นีโอ้เหรอ ป้า อ่า พี่สดใสสวัสดีจ้าวสันพี่สดใสสวัสดีจ้านะคะพี่จอมทัพน้องแมมมาสันนะคะบ้านคุณนีคือครอบครัวครับใช่ใช่น้องแหม่มจำไม่ได้เหรอวสัน สิ่งที่พี่นีที่น้องแหม่มเข้ามาคือเราเป็นครอบครัวกันไงครอบครัวเดียวกันไงจำไม่ได้เหรอ ไอติมมาไอติมมาไอติมจอดอยู่สิขายให้ผุนบนเนี้ยมึงข่อยเดียวก็จะเอิดไอติม ไอติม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  ไอติมไอติมไอติม ไอติม เอาไอติมจ้าไอติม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  ไอติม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 
เดี๋ยวนะครับ
ไอติมไอติมเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เอาถ้วยเอาถ้วยฮะ ไออย่างวะเนี่ยมันมีอย่างเขาเนี่ย มีจอกเป็นจอกเป็นบอเป็นจอกอุ้ยอันนี้คือเป็นแสบแต่มีอันนี้น้ำกรอบๆป้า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 มีจักรวดนั่นมีกะทิมีโกโก้มีสตรอเบอรี่วานิลากาแฟชาเขียวชาไทยโกโก้ชิปอ๋อว่าได้โอ้ย
บัวเลยครับ
เมื่อยไล่ไปหลายกับเมื่อย จ๋า
เอามาหกอย่าง
เอามาหกอย่างมื้อเนี่ยแต่ว่าของเขาเบิดมีหลายอย่างอยู่
ครับเอามา
มื้อนี้มีหกอย่างป๊าดมื้อนี้มีหกอย่าง
อะไร
หกอย่างหกหน่วย ปกติถ้วยใส่จักหน่วย
เลยราคา25กับ3หน่วย
ฮะ
4หน่วย
หน่วยละ5 บาทพุ่น
ครับ ก็
ถูกต้อง
เต็มแน่น
ใส่ก่อนมีอย่างให้ทั้งข้างกลางมีอย่างให้เนี่ย
ใส่
มีนมให้ใส่
วุ้นกะทิลูกชิด
มีวุ้นมีกะทิมีลูกชิดใส่
นม
นม
ถั่ว
ถั่ว
coconut
โกอะไรนะ
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
ปั๊บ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 อันนี้คืออันนี้คือ
coconut ที่ใส่ที่เด็ดซื้อราคาของถ้วยแต่ละถ้วยครับผม
อ๋อ
อันนี้30อันนี้25อันนี้15อันนี้ของอันนี้15ของเด็ก
อ๋อ แมนบอ
อันนี้30ของผู้ใหญ่
แมนบอ
อันนี้20อันนี้30ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
แมนบอ
ครับผมถูกต้อง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
<coughs> ตัวนี้30กับตัวนี้
แมน เอาถ้วยเนี่ย
ครับผมตาม
ซื้อบักสะแลเอาซื้อกระแลมกระแลมกระแลมมาสั่นกระแลมกระแลม ซื้อกระแลมก่อน
เนี่ยก็เริ่ม
เออกระแลมภาษาอันสปปลาวคืออันไอติม
ไม่เข้าใจ โอ้ยจริง
หนูพูดอะไรมันสั่นไม่ออกโอเคมาสั่น จ้า
เอาอะไรบ้างครับ
เอาทุกหน่วยเอาทุกหน่วย
เอาเนาะ ผมใช้อันนี้ให้ทุกอย่างลูกชิ้นลูกจากให้
โอ้ใส่ให้หนูทุกอย่างนั่นแหละ
ถูกต้องครับผมให้ทุกอย่างครับ
ให้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ที่ว่าถูกต้องถูกต้องครับผม
เออ
เป็นถ้วยใหญ่นะครับ
เอาเขาบังงอกหมดแล้ว
มันว่าเอาไปวัด
<laughs> เดี๋ยวนะวสันไม่เป็นไรน้องแหม่มมาสันนะคะบ้านคนนี้เหมือนวสันเหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิมน้องแหม่มจ้ะเหมือนเดิมนะ
ลูกชิ้นอร่อยนะ วุ้น
อันนี้หนูซื้อตั้งหากหนูซื้อผมจะไปกินกับ
ได้ครับ15 บาทโอ้ 10 บาทเอา10
ฮะ
บาทขาย 10อันเดียว10
ปานเดียวนี่ว่ะโอ้ยหาก็บ่ได้บ่
บาท หาบ่ได้ครับ
โอ้
ต้องห่อนใส่ขนมปังเพราะว่าเอามานี่มันเนี่ยกับ15
ย ฮะ
บาทเป็น25 บาท กับผม
อะไรนะ
ใส่กระพงมันก็เป็น25ใส่กระพงไอติม
อ๋อไม่น้องแค่เอาแต่นี้แล้วน้องจะไปตัดเอง
ได้เลยเพื่อจะเนี่ยเอาดึงเลยครับ ใหม่เลยจริง
หรอ
ครับอะไรนี่
เอาตากใส่ทุกหน่วยเอาทุกหน่วยทุกหน่วยทุกรส
เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ
เดี๋ยวน้องขอนี่ได้ปะ
ได้ครับ อะไรครับ
เอาทุกหน่วยรส มันมีหกอันบ่แมนบ่ก็หกหน่วย
เนี่ย
เออแมน ถ้วยหนึ่งครับ